พี่พี่
สวัสดี
เลย
ช่องนุกดัมซิ่งครับ มาดูแบบฝาท้ายไม่ดีแล้วฝืนดีดนะครับ ตอนนี้ฝาท้ายฉีกนะครับ
ไปกันเลย
เป็นยังอ่ะ
ไปได้ไป จักเหี้ย ตัวแค่เรียนร้อยยี่ร้อยสามเนาะ
มาดูฝาท้ายฉีกครับ นี่คือฝาท้ายไม่ดีก็ ไม่อยากให้เสี่ยงเวติอ่าดีดเวลารถติด ไปยังเนี่ย
เราเหี้ย
เปลี่ยนคาดเอาไหมเหรอเสียบ่ อ้าว เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์มาครับคันนี้ สี่ปี สี่ปีเพิ่งได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาแล้วเสียใช่ไหมเปลี่ยนมาแล้วเสียนิดนึง ไปลองนะครับ อ้าวมาอีกแล้ว
ว่ามันอยู่กับมันอยู่ใส่ปลาไทย เจ้ามาไหน
บ่ผ่าน
ฮะ ยัง
เปลี่ยนคันใหม่แล้วอ่ะ
เอา
เปลี่ยนคันใหม่แล้ว หมูนี่สามล้าน
ฮะ
เปลี่ยนคันใหม่
เบิ่งไปเลย
เอายกดู
เนี่ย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 สิบห้าเบิ่งเนี่ย
รถรถมันย่ำเดี๋ยวมันดังบักปักไปเฮ็ดจังไดเนาะ
เขาศูนย์แล้วสองหมื่นสองเบิดสองหมื่นกว่าแล้ว <laughs> หายเลย
หายบ่
หายเลย เบิดสองหมื่นสามแม่หายเลยไหม
มาให้ลง
อันนี้
ลงทำเลย
คือการ เอ่อ เป็นน้ำอูตอนะครับนี่ เขาต้องเรียกอูตอที่ดีนะครับ ดีดฟ้าไทยคือน้อยเดียวมันเป็นเล็กกลนๆนึงแม่นี่แม่เบิ่งเบิ่งห้าเบิ่งนี่ โอ้ตกใส่ขาซะเนาะ วางเด้อ เบิ่งดูนี่โอ้ยเล็กน้อยๆนึงไหม ดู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 โอ้เบิ่งดู เบิ่งงผ้ามันยางเบิ่งตกใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ยตกเดี๋ยวนี่ตกเนี่ย เบิ่งเล็กดูนี่แม่บางๆนี่แม่เบิ่งดูนี่
อัน ไล่นี่ให้เด็กห้องกูบ้านเนี่ย
เหล็กเป็นเหล็กโป่งๆครับ
เป้าไม่ของเด็กเอาลูกเลย
มาพามาดูของแท้อันนี้ครับไม่มี รุ่นนี้มีแต่รถขาดเครื่องบ่มีฝาท้ายหัก นั่น อย่าของแท้ครับ
ลงมาทางเนี่ย
บ่ได้โปรโมทอู
ลงมาเลย
ไม่ได้โปรโมทอูนะครับ ดูครับ ถ้าเวลาเรารถติด ถ้าเราจะค้ำยันฝาท้ายนี่ ตัวนี้ได้สบาย นะครับ เพราะผม ไม่เคยเห็นเป็นไรนะครับ อูตอนนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยโอ้ย มันก็เล็กมันก็บางเกิน ครับ เพิ่งดูนี่ไหม เล็กอันสังกะสีครับ เรียบร้อยเลยครับ อันนี้เป็น
เอาอมเนี่ยลงอมเนี่ยเอาลงเลย
อันนี้เป็นเหล็กกล่องธรรมดา
โอ้ของข้างมัน
เมื่อกี้ก็ได้ไปลองนับมา เปลี่ยนคลัตช์มามันเสีย
ตั้งไว้เนี่ย
เบี้ยวมากเลย ดูทางที่ลงมาเนี่ย
จะทำการเอาลงมานะครับ
บนขาเดี๋ยวตรงมันอยู่ทางอีกเด้นี่ตรงอยู่ทางไป
บริหารการด้วยโดย
เก่าลงแล้วเนาะ
ฮะ
เอาได้เดี๋ยวลงมาเตรียมทางล่างไปแล้วจัง
อ่า
ยาแท่นเชียงหาซอยขาดนะ
ฮะ
ยาแท่นเชียงขาด
ตายไปครับ
อ้าว เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์มาลูกยางแท่น เฮ้อ
ตายตายผมมันบ่เกี่ยวกับเงินเนาะ
ว่า ลูกยางแท่นเคียงหนาไส้ขาดไว้ ทางนี้บ่ขาดอ่ะ
ว่ามันงานนี่ดอกว่ะ
แต่
นะขาดขาดนี่งานล่าง
หืม
เบิ่งดู เบิ่งดูหน่อย
โอ้แตกอีเดีย
ฮะ
แตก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 เครื่องแตก
นี่บ่เกี่ยวกับผมมั้มันไม่เสียแต่เป็น
มันก็ต้องลองเบิ่งแหล้วมันต้องลองเปลี่ยนเบิ่งแหล้ว
ขาดว่า
อืมขาด
ฮะ
ขาด
ไอ้ตัว
บ่ทั้งมึงทั้งมึง
ข้างเดียวละ
บ่ได้ปาดหน้าหมู่บ้านนี่ก็ได้ บ่ได้มาลักปาดเลย
ไม่ของเสียงบุ๊ก
คลิปนี้ก็แค่จะมาพามาดูฝาท้ายนะครับ ดีด แต่ว่าถ้าเป็นของแบบของโชคชัยหายห่วงนะครับ นี่ครับผมรู้เรื่องนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์เมื่อวานนะครับ สี่ปีเพิ่งได้เปลี่ยน ยังไม่เป็นไรครับ
เพื่อเกี่ยวขาดเพื่อนมั้
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ